นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จาก CARABAODANG ไปอีกคัน กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เราตื่นเต้นมากครับผมดีใจครับผมเอาไว้ขี่มาทำงานครับผม
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลยก็บอกแล้วว่า CARABAODANG เขาจับจริงแจกจริง
โอ้โห อาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงน้องใบตอง
คือมันมีความรู้สึกใจหวิววิวยังไงชอบกลนะคุณ
คุณชิสา
ส่วนดิฉันนี่นะคะรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงตุบตุบตุบเหมือนมันจะเด้งออกมาข้างนอกยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ปกติอยู่แล้วนะครับอยู่ใกล้ๆคนหล่ออย่างผมเนี่ยสาวๆก็มักจะมีอาการหวั่นไหวแบบนี้นี่แหละครับ
โอ้เดี๋ยวนะคะคุณขาได้ทีเอาใหญ่เลยค่ะถ้าเกิดเป็นคุณนะคะดิฉันใกล้ขนาดจะสิงร่างคุณดิฉันก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณชนะขาที่พวกเราเนี่ยมีอาการแบบนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ว่า ว่า
ใกล้จะถึงวันจับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทกันแล้ว
นับถอยหลังก็เก้าวันแล้วนะครับที่เราจะได้เจอกับเศรษฐีหน้าใหม่อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งท่าน
ไวมากเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับแต่ว่าวันนี้นะฮะไม่รอช้าไปแจกรางวัลกันเลยดีกว่ากับคนที่จะได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition ซึ่งจะเป็นใครกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองไปลุ้นกันเลย มอเตอร์ไซค์ลาย limited edition ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นของใครไปตามลุ้นกันเลยดีกว่าโกยเลยครับ โอ้โห โอ้โห นี่แกนแกนจะเป็นแท่นโค้งเหรอ เอาเอา
มาลุ้นกันนะคะจังหวัดไหนภาคไหนจะได้เป็นผู้โชคดี
ได้แล้วยินดีด้วยครับ ผู้โชคดีได้แก่คุณธงชัย ทะนงค์จากจังหวัดอุบลราชธานี ยินดีด้วยนะครับ ย้ำกันตรงนี้นะยังมีเวลานะอีกเก้าวันนะครับคุณผู้ชมครับยังสามารถส่งฝามาร่วมสนุกกันได้นะครับส่งกันมาได้ที่ไหน ซี เจ มอ ทุกสาขาทั่วประเทศ
ส่งมาเยอะๆนะคะเพราะบอกเลยว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ
จ้ะ
ค่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้โชคดีเนี่ยเขาส่งมากี่ฝาแต่ก็ยังมีโอกาสลุ้นล้านกันต่อเพราะยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนั่นเองไง
เอางี้ละกันใครที่ยังไม่ส่งผมย้ำว่าให้รีบเลยแล้วเขียนบีบส่งมา
เขียนบีบส่ง
กติกามันง่ายมากเลยนะครับ
เพื่อใครยังไม่รู้เราจะมาทบทวนกติกากันอีกทีนะจ๊ะ
ครับดูกติกาเสร็จแล้วอย่าลืมดูตลอดข่าวเราด้วยนะครับ
ไปไปไป
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที